สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วง The Sims Multiverse และวันนี้เราจะไปเรียนเชิญโจอี้ ภูวศิษฐ์จาก เอ็ม วี นะหน้าทองมาอยู่ในจักรวาลของ The Sims เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เหมียวไม่สามารถ move on จากเพลงของน้องโจอี้ได้เลย แล้วด้วย character เป็นหนุ่มบ้านๆที่แต่งตัวชัดเจน หน้าตาน่ารัก แถมยังร้องเพลงเพราะ มันแบบโดนใจมากๆ ตอนนี้คือแทบจะหายใจเข้าหายใจออกเป็นน้องโจอี้แล้ว บอกเลยว่าฝึกร้องเพลงน้องโจอี้อยู่นะ และเราก็ได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของน้องโจอี้มาแล้ว แล้วก็เลือกรูปหน้าตรงของน้องมา ซึ่งหาได้ยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าน้องก็มีรูปหลายมุม ส่วนใหญ่จะเป็นมุมที่เล่นคอนเสิร์ต ก็เลยได้รูปหน้าตรงของน้องมาประมาณสองรูปถ้วน และเราก็ไปหารูปด้านข้างมาเพื่อดูจมูก ทุกคนเหมือนจะบอกเลยนะคะว่าจมูกน้องโจอี้ทำยากมากๆเลยนะสำหรับเหมียว เนื่องจากว่าเออมันจะมีบางรูปที่น้องเหมือนมีเมคอัพ จมูกก็จะดูสั่นเป็นคม แต่รูปปก เอ็ม วี เพลงนะหน้าทองที่เหมียวหยิบยกมาเนี่ย จมูกก็ไม่ได้สั่นเป็นคม ก็เลยแบบมันมีหลายมิติในหน้าของเขานะคะ เลยทำให้เราเลือกจมูกยาก เลือกไปหลายอันมากแล้วลองปรับหลายอันมากๆ สุดท้ายก็เลยมาจบที่แท่งนี้ ต้องใช้คำว่าแท่งเลยนะคะ ประหนึ่งว่าเราศัลยกรรมอยู่ อ่ะ แล้วก็พยายามปรับจมูกน้องให้เหมือนน้องมากที่สุด มุมข้างของน้องโจอี้ก็หายากอยู่นะคะ ที่เป็นข้างจริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นข้างที่ก้มหน้า บางทีก็ข้างเงยหน้า เรามาปรับแต่งร่างกายของน้องกัน ในส่วนของผมทุกคน สร้างหน้าตาเสร็จก็มาลุ้นว่าเออ มันจะมีทรงผมไหม แล้วมันก็มีทรงแสกกลางทรงนี้ ซึ่งเหมือนที่สุด ที่สุดเท่าที่ตัวเบสเกมให้มา ขอบคุณมากๆ ส่วนชุดไม่ต้องพูดถึงทุกคน พอเราซื้อผ้า Cottage Living มาเนี่ย เราจะได้เสื้อผ้าแนวแบบ country เยอะมาก และน้องโจอี้จะแต่งสไตล์นี้ อ่า รองเท้าสีแดงก็มีตาม เอ็ม วี เดะๆเลยทุกคน เลิศ แว่นคือเลิศ ให้ชื่อว่าโจอี้ pws ภูวศิษฐ์นะคะ ส่วนปณิธานนั้นเป็นนักดนตรี ชอบการร้องเพลง ชอบการแต่งเพลงมากๆ แถมยังเป็นคนซุ่มซ่าม เพราะไปดูที่น้องไปออกรายการพี่โอ๊ตมา แคมปลิน น้องซุ่มซ่ามจริงทุกคนไปดูได้ แล้วก็เป็นซิมที่นิสัยดี เรียบร้อยแล้วนะคะน้องโจอี้ น่ารักมาก ขอเล่น story น้องโจอี้ได้ไหมหลงไม่ไหว เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตน้องโจอี้ในจักรวาลของ The Sims กันเลยนะคะ ว่าน้องจะไปทำอะไรบ้าง เราเข้ามาในแมปก็เป็นตอนกลางคืนแล้วเนาะ แล้วน้องโจอี้ก็หิวมาก เหมือนว่านางจะไปเดินหาไส้กรอกกินนะ อ๋อ เชฟระดับตำนาน ต้องสามารถทำไส้กรอกอีสานย่างได้ทุกคน เปล่ามีเปล่าสงสัยจะร้อน เอ้ยน้องดูถนัดทำไส้กรอกนะทุกคน อ่ะ แป๊บๆก็เสร็จเรียบร้อย ก็ได้เวลากินไส้กรอกแบบบันเทิงเริงใจ น้องท่าทางจะมีความสุขเนาะ เราก็ยังไม่ได้ซื้อบ้านให้น้องเลยนะทุกคน น้องก็เลยต้องมากินไส้กรอกประทังชีวิตไปก่อนนะคะ เออ น่าอร่อยอะ เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน คือนั่งมุมนี้ทำหน้าทำตาคือ character โจอี้เลยอะ โอ้ยตายแล้ว ไปดูจากไหนมาลูก
La la uh, la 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 he he la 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 la.
ต่อไปเราจะพบเจอใครในจักรวาลของ The Sims อีก ถ้าชอบคลิปที่เหมียวทำนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Helping.